อาจจะลงมาได้ถึง แปดหมื่นสองพัน ลงได้อีกเยอะเลย ถ้ามันลงมาประมาณปัจจุบันนี้นะฮะ แล้ววันนี้มันกลับตัวขึ้น มันก็จะลงแค่นี้แหละ ประมาณ อ่า นะฮะ ประมาณปัจจุบันเนี่ย เก้าหมื่นแปดพัน เราก็จะขึ้น แต่ถ้า เก้าหมื่น แถวนี้ประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน เก้าหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยเอาไม่อยู่ ก็อาจจะไปเจอที่ แปดหมื่นสองพัน นั้นจะเห็นว่าในการเทรดเนี่ย จะดีใจจะเสียใจจะตกใจจะตื่นเต้นจะอะไรก็ตามเนี่ย ถ้ามีระบบแล้วเนี่ย มันสบายใจ โอเคระยะสั้นเนี่ยที่ผมดูว่ามันจะลงเนี่ย ก็เห็นมานานแล้วมันจะลง แต่ถ้ามันลงถึงถึงเป้าหมายของมันเมื่อไหร่ แล้ว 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 แล้วกลับตัวขึ้นเนี่ยนะฮะ จะเป็นสัญญาณซื้อครั้งใหญ่ของปีเลย อย่างน้อยก็ สองแสน สามแสน นะฮะ อย่างน้อยนะ
เริ่มที่ Bitcoin ก่อนเลยค่ะคุณลุงค่ะหลุดแสนลงมาแล้ว คุณลุงเคยมาออกกับเราในวีคที่ผ่านมา จริงๆคุณลุงเตือนไปแล้วว่าระยะสั้นเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็ลงอีกแล้วนะคะ คุณลุงช่วยดูกราฟหน่อยได้ไหมคะว่าเทคนิคตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะระยะสั้นค่ะคุณลุงค่ะ
ต้อง การลงทุนต้องมีระบบนะฮะ ถ้าเอาอันนี้เป็นระบบ speculation สั้นๆธรรมดาเนี่ย เราก็จะใช้เขียวแดง เพราะว่าถ้าเอาระบบอื่นในที่เนี่ยมัน มัน มัน complex มันอธิบายไม่ไหว ถ้าเอาเขียวแดงเราก็มีกฎว่าถ้าเขียวเราซื้อแดงเราขาย แต่การที่เขียวจะซื้อไม่ใช่ซื้อทุกเขียวนะ ซื้อเฉพาะเขียวซึ่งมันมีสัญญาณให้ซื้ออะ ว่าให้ซื้อก็แล้วกัน อย่างอันนี้เราก็ซื้ออันนี้เขียวขึ้นมาก็ได้กำไร
คุณลุงแชร์หน้าจอ
เขียวครั้งที่สอง อ่า ขอโทษที เออ พูดไปเรื่อยลืมแชร์ เดี๋ยวนะฮะ ดูสิลืมแล้วไปตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวนะ <laughs> เอ่อ you are in the show present แล้วก็ share screen เอ่อ entire screen share โอเคแล้วครับไปละ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
เราจะเห็นว่า เวลาเขียวเราซื้อเนี่ยมันมีแต่สัญญาณนำหน้านะฮะ แต่เขียวอันเนี้ย เขียวอันเนี้ย มันไม่มีสัญญาณให้ซื้อนำหน้า มันไม่มี มันไม่มีแดงนำหน้าหมายความงั้นอ่ะ มัน มัน ตรงนี้ก็เป็น false signal เราไม่ได้ซื้อ เรามาซื้ออีกทีเขียวนี้เนี่ย อันนี้ก็ไม่ซื้อพวกนี้ พวกนี้มันเป็น false signal อะนะฮะ สัญญาณนำหน้าไม่มี มันมีอันนี้นำหน้าก็ซื้อเขียวนี้ พอซื้อเขียวนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ขยายดูนะ เนี่ยเขียวเนี่ย ซื้อที่เขียวนี้ พอแดงเราก็ออกตรงนี้ เห็นไหมฮะ ถึงแม้มันจะเป็น false signal ให้เราหลอกให้เราเข้าไปเสียเงินเนี่ย มันก็เสียนิดเดียว ซื้ออันนี้ออกอันนี้ ตกลงตอนนี้เนี่ยบัญชีที่เป็น speculation ของ Bitcoin เนี่ย สถานะของเราก็คือว่าเราออกแล้วไม่มีสถานะอยู่เลย ก็ไม่เดือดร้อน คราวนี้ไปดูว่าคนซึ่งเดือดร้อนเพราะว่า ไม่มีระบบ ดันเข้าไปซื้อตรงตรงยอดดอยแถวนี้นะฮะ ก็ดูปลอบใจนิดนึงว่ามันจะลงได้ถึงแค่ไหนนะฮะอาจจะลงมาได้ถึง แปดหมื่นสองพัน ลงได้อีกเยอะเลย นะครับ ฟังแล้วน่ากลัวนะฮะ
ค่ะ
อาจจะลงมาได้ถึง
จาก
แปดหมื่นสองพัน
ลงได้ถึง แปดหมื่นสองพัน ค่ะ
อาจจะครับ อาจจะ คือเป้าหมายเนี่ยมันอยู่ที่ แปดหมื่นสองพัน แต่มันจะลงถึงไหมเท่านั้นเองนะครับ ถ้ามันลงมาประมาณปัจจุบันนี้นะฮะ แล้ววันนี้มันกลับตัวขึ้น นะครับ มันก็จะลงแค่นี้แหละ ประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน นะฮะ ประมาณปัจจุบันเนี่ย เก้าหมื่นแปดพัน เราก็จะขึ้น แต่ถ้า เก้าหมื่น แถวนี้ประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน เก้าหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยเอาไม่อยู่ ก็อาจจะไปเจอที่ แปดหมื่นสองพัน ก็น่ากลัวหน่อย แต่สำหรับคนที่ทำตามระบบไม่มีอะไรน่ากลัวเลย เพราะว่าเราไม่ได้ถือ position เลยเนี่ยนี่มันแดงมาตลอด สำหรับคนซึ่งเก่งแล้วพอแดงนี่ก็ short เราเตรียมที่จะ cover short แถวนี้ก็ได้กำไรเข้าไปอีก นั้นจะเห็นว่าในการเทรดเนี่ย จะดีใจจะเสียใจจะตกใจจะตื่นเต้นจะอะไรก็ตามเนี่ย ถ้ามีระบบแล้วเนี่ยมันสบายใจ คือมันมันไม่มี ไม่มีการติดดอยหรือหรือตกรถหรืออะไรกับเขาอะฮะ มีอย่างมากที่สุดก็อย่างตรงเนี้ยที่มันเข้าตรงนี้แล้วขาดทุนหน่อยอย่างเนี้ย คือเป็น false signal เขียวแล้วก็ขายแดงตรงนี้ แต่ขาดทุนนิดเดียว คือ false signal เนี่ยเราเรียกไม่พ้นนะครับ ทุกระบบมันต้องมี
ค่ะ
แต่ว่า โดยทั่วไปเนี่ยระบบเนี่ยมันจะมี false signal กับประมาณครึ่งหนึ่ง มันสัญญาณผิดสักครึ่งหนึ่งนะฮะ อาจจะ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ สัญญาณถูกสักหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรากำจัด false signal บางตัวออกได้เนี่ย ให้เป็นสัญญาณผิดเนี่ย false signal เนี่ย นะฮะ จาก สี่สิบ เนี่ย ให้มันลดเหลือสัก สามสิบ เนี่ย กำไรเราก็จะเพิ่มขึ้นเยอะ เราไปทำตรงนั้นนะฮะ แต่การใช้หลักการที่จะเลี่ยง false signal ต่างๆ แต่ยังไงก็ตามสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องเนี่ย ก็เอาเป็นว่าแดงขายสักแล้วกัน เนี่ย
ค่ะ
เนี่ยแดงตรงนี้ก็ขายซะเนี่ย ถ้าแดงตรงนี้ที่ขายซะ วันนี้ก็ไม่เดือดร้อนให้กับเขา เราจะเข้าเมื่อไหร่เดี๋ยวรอเขียวแล้วค่อยว่ากัน
ค่ะ
สำหรับคนซึ่งพอจะมีระบบแล้วพอรอเขียวเนี่ยเขียวนั้นเนี่ยมีสัญญาณให้ซื้อไหมหรือจะเป็น false signal ค่อยว่าอีกที นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องรอระบบนะฮะแต่โดยทั่วๆไปเนี่ยนะฮะดูระยะยาวเป็นชาร์ตที่ดีมากนะครับโอเคระยะสั้นเนี่ยที่ผมดูว่ามันจะลงเนี่ยก็เห็นมานานแล้วมันจะลงแต่ถ้ามันลงถึงถึงเป้าหมายของมันเมื่อไหร่แล้ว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 กลับตัวขึ้นเนี่ยนะฮะจะเป็นสัญญาณซื้อครั้งใหญ่ของปีเลยนะครับถ้าเราโชคไม่ดีมันลงมาถึงแปดหมื่นสองเนี่ยตัวต่ำเนี่ยแถวตัวต่ำเลยแบบแถวแปดหมื่นสองนะโชคโชคไม่ดีนะฮะหลังจากนั้นจะขึ้นแรงมากก็โอเคก็แถวแถวเนี้ยก็คอยเตรียมตัวหาสัญญาณซื้อกันละกันแถวประมาณปลายเดือนมกรานะครับปลายเดือนมกราต้นเดือนกุมภาเนี่ยน่าจะมีสัญญาณซื้อครั้งใหญ่เกิดขึ้นแล้วนะฮะนั้นตอนนี้ทำยังไงก็มันแดงเราก็ sell แล้วก็นั่งเฉยๆถ้าคนเก่งหน่อยก็
ค่ะ ค่ะ
sell short ด้วยซ้ำแล้วเตรียม cover short แถวนี้แถวข้างล่างนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นความตื่นเต้นตกใจอะไรก็จะมีเฉพาะคนซึ่งไม่ได้ทำตามระบบเท่านั้นเอง
ค่ะ แล้วคือถ้ามองต่อในกรณีที่ถ้าคุณลุงมองว่าลงมาแถวแถว แปดหมื่นสองพัน นะคะ ยืนได้เนี่ย แล้วก็เกิดสัญญาณที่เป็นสัญญาณซื้อเนี่ย แสดงว่าคือขากลับไปที่คุณลุงบอกว่าเป็นโอกาสซื้อครั้งใหญ่เนี่ย เราจะได้เห็นการขึ้นที่ที่ดีขึ้นที่ไกลขนาดไหนคะคุณลุงคะ
อย่างน้อยก็สองแสนสามแสนนะฮะอย่างน้อยนะแต่ต้องรอมันสร้างฐานก่อนนะครับยังรีบไม่ได้นะฮะต้องรอฐานของเขา
ค่ะ
ลุงคิดว่านะคิดว่าเดือนมกราปลายเดือนมกราหรือถ้ามันช้าไปก็อาจต้นเดือนกุมภาแถวๆนั้นนะฮะ
ค่ะ
ใจเย็นๆตอนนี้มันแดงอยู่ใจเย็นๆรอมันเขียวมันเขียวแบบไหนเขียวแบบมีสัญญาณซึ่งเป็นส่อว่าจะ bullish นำหน้าซึ่งมันมันจะปรากฏนะฮะถึงตรงนั้นค่อยว่าอีกทีถึงตอนนั้นเราคงได้คุยกันอีกทีแหละแล้วก็บอกว่าโอเค
ค่ะ
all in ตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้มีอะไรฮะก็ sell ตามสัญญาณตรงนี้แล้วก็นั่งเฉยๆรอเวลา
ค่ะ มีผู้ที่ติดตามน่าจะลูกศิษย์คุณลุงนะคะแต่ทำกำไรไปแล้วนะคะ เก็บตังค์รอสัญญาณเขียวใหม่นะคะ อ่า ท่านนี้คือคุณลุงให้รางวัลนะคะ ไม่ต้องถือไม้เรียวมานะคะ ไม่ถูกต้อง
ก็อดทนนะฮะการรอต้องอดทนนะฮะมันใช้เวลาระหว่างที่ไม่มีทำไม่มี position เลยรอเวลาอยู่เนี่ยบางทีมันคันมือมันเข้าไปช้อนซื้อบ้างอะไรบ้างไปหาเรื่องเสียเงินอันนี้ต้องระวังนะครับเรื่องการคันมือนี่ระวัง
ค่ะ ค่ะ งั้นตอนนี้ต้องนั่งทับมือใช่ไหมคะคุณลุงคะ
ครับสำหรับคนซึ่งแดงแล้วขายไปธรรมดา แต่สำหรับคนซึ่ง short ด้วยก็ไม่ต้องทับมือฮะ เอามือมายิ้มแทน <laughs> ถ้าตามสัญญาณมันได้เงินเยอะได้เงินเยอะ แต่ไม่แนะนำนะฮะ เพราะว่าการ short นี่มันมันต้องชำนาญพอสมควรนะฮะ เพราะวิธีคิดมันไม่เหมือนตอน long คิดไม่เหมือนกัน
ค่ะ อันนี้คือ Bitcoin นะคะ ทีนี้วันนี้เราเห็นสกุลอื่นๆก็ลงด้วยค่ะ คุณลุงขาย Ethereum ก็ลงเหมือนกันนะคะสำหรับ Ethereum ชาร์จเป็นยังไงบ้างคะคุณลุงคะ
เอ่อ Ethereum นะฮะ มันแดงมา แล้วก็เขียว กำไรเยอะแยะเลยขึ้นคราวนี้นะฮะ แดงครั้งนี้เนี่ย แล้วเขียวใหม่ตรงเนี้ย มันก็เป็น false signal เห็นเห็นเลยอ่ะ มันไม่มีสัญญาณอะไรให้ซื้อ แต่ถึงแม้จะไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะ ซื้อไปตรงนี้นะฮะ คือขายแล้วซื้อ ก็เสียโอกาสไปนิดเดียวเอง ไม่มีอะไร การทำตามระบบเนี่ย เสียหายก็ไม่มาก เห็นไหมฮะ ก็นิดเดียวเองก็ทำไป
ค่ะ
อ่ะก็เขียวตามระบบไปแล้วก็ขึ้นมานี่นะฮะ พอมันแดงอันนี้เราก็ขายนะ
ค่ะ
พอมันเขียวตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันไม่มี higher low อะไรเกิดขึ้นเลยตรงนี้ ก็เรียกว่าเป็น false buy signal เราก็ไม่ซื้อนะฮะ ตกลงเราขายแนวแดงนี้ฮะแถวนี้ที่เราขาย แต่นี่มันประมาณเท่าไหร่ ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย กว่ากว่า สี่พันสองร้อย แล้วก็ถือว่าจนถึงปัจจุบันเนี่ยฮะ ก็เหมือน Bitcoin อะฮะ ก็นั่งยิ้มไปนะฮะ ถ้า short ด้วยยิ่งยิ้มปากกว้างเลย ตรงนี้เลย ที่ถามว่าจะมีมันมันอาจจะไปถึงเท่าไหร่ worst case นะฮะ มันก็จะอาจจะได้เจอที่ประมาณ สองพัน สองพัน ก็ประมาณปลายปีนี้ต้นปีหน้า
ค่ะ
เหมือน Bitcoin ครับ จังหวะมันคล้ายๆกัน
ค่ะ
ตอน สองพัน
อืม
ต้นปีหน้านะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะสร้างฐานประมาณเดือนหนึ่งนะฮะ ก็ประมาณสักเดือนกุมภาเนี่ย น่าจะเป็นโอกาสซื้อเหมือนกับ Bitcoin พวกนี้มันไปด้วยกันนะ เอาคอยกับ Bitcoin มักจะไปด้วยกัน ต่างกันตรงที่ว่าใครไปมากกว่ากันนั่นเอง การขึ้นเนี่ย อ่า ใครขึ้นเท่าไหร่ก็นับเป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้าตัวหนึ่งขึ้น
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ อีกตัวหนึ่งขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็ไปเล่นตัวซึ่งขึ้นขึ้นมากๆดีกว่านะครับ อันนี้ก็ถึงเวลาเดี๋ยวให้ว่างอีกที วิธีดูก็คือ เอ่อ เราก็เอา Ethereum ไปเทียบกับ Bitcoin ว่าอะไรแข็งกว่ากัน ก็เล่นตัวนั้นนะฮะ อย่างปัจจุบันเนี่ยมันกำลังลง ถ้ามันลงถ้าเรา อี ที เอช ยู เอส ดี เนี่ย ตั้งแล้วก็หารด้วย บี ที ซี ยู เอส ดี นะ เอาหน่วยเป็น Bitcoin แทน นะฮะ ก็แปลว่าอย่างงี้ แปลว่าตอนนี้เนี่ย นะฮะ Ethereum เนี่ยกำลังมันน้อยกว่า Bitcoin คือการลงเนี่ยมันลง ไม่รุนแรงเท่า Bitcoin มันลงรุนแรงกว่า ตรงนี้เนี่ยขณะที่เริ่มขึ้นเนี่ย Ethereum มีกำลังที่จะเพิ่มขึ้นเนี่ยแข็งกว่า Bitcoin เพราะตอนนี้มันอ่อนกว่า เราก็ไม่เล่น เราไม่เล่นทั้งสองตัว ร้อยมันมาทำสร้างฐานแถวมกราคมกุมภา
ค่ะ
แล้วมันขึ้นอีกที ถ้ามันเขียว ก็แปลว่ามันจะขึ้นรุนแรงกว่า Bitcoin ถ้ามันยังแดงอยู่
ค่ะ
นะฮะ ก็แปลว่า Bitcoin จะขึ้นรุนแรงกว่า คือเราจะซื้อซื้อไอ้พวก อ่าคริปโตตัวหนึ่งเนี่ยนะ จะซื้อตัวไหนดีก็ต้องพิจารณาอย่างเนี้ย ไม่ใช่เราซื้อ Ethereum มันตะบันไป ถ้ามันอ่อนกำลังลงก็ต้องซื้อตัวอื่น ในทำนองเดียวกัน ถ้าเรามีเวลา เราก็แทนที่เอา Ethereum มาเทียบกับ Bitcoin จะซื้อตัวไหนดีเนี่ย เรา Ethereum ไปเทียบกับตัวอื่นด้วยก็ได้ เช่น เอส โอ แอล หรืออะไรก็ว่าไป เพื่อจะหาตัวซึ่งมีกำลังสูงสุด เพราะในโลกของคริปโตเนี่ยเวลาขึ้นมันขึ้นได้กันหมด เพียงแต่ว่าตัวไหนจะขึ้นเป็น percentage สูงกว่ากันนะครับ ก็มีเวลาก็ค่อยๆเสาะหาไป ถ้าไม่มีเวลาก็ดูดูตัวธรรมดาดู Ethereum เฉยๆ ก็ เอ่อเจอกันนู่นน่ะ คล้ายๆ Bitcoin อะฮะ เนี่ย เอากับชาร์ตเดิม อี ที เอช ยู นะฮะ ถ้าเล่นธรรมดานะฮะ ไม่ advance มากนะ ตอนนี้ก็แดงตั้งแต่ตรงนี้แล้ว ถ้ามือเซียนเขาก็ short ลงมาแล้ว ถ้าคนไม่รู้เรื่องแต่มีระบบพอสมควรก็ออกตรงนี้ ก็ไม่เดือดร้อนเห็นไหมฮะ ไม่เดือดร้อน นะครับ เพียงแต่ว่าเป้าหมายเนี่ย เจอกันแถว สองพันน่ะ ตอนนี้อย่าคันมืออย่าช้อนซื้อ
ค่ะ
ที่มันลงลึกเนี่ยเราโอ้ยลงลึกแล้วลึกแล้วลึกแล้วต้องช้อนซื้อตรงเนี้ยก็มันขึ้นให้เสียเงินเห็นไหม พอลงตรงนี้ลึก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 ถึงเนี่ยมันก็ขึ้นให้เสียเงิน เพราะฉะนั้นในขณะที่มันแดงอยู่เนี่ยนะอย่าช้อนซื้อ อย่าเก่ง นะฮะก็โอเคมันก็เหมือนบิตคอยน์นะครับก็รอกะว่ามกราคมกุมภาไม่ว่ากัน
ค่ะ ขอบคุณคุณลุงที่เตือนสติก่อนนะคะ ทีมช้อนซื้อกับทีมกองแช่งรอซื้อด้านล่างนี่เพียบเลยนะคะ ตอนนี้คุณลุงบอกแล้วนะคะ แดงนี่อย่าเพิ่งรีบนะคะ รอเขียวก่อน แล้วคุณลุงพอจะให้คำแนะนำอีกสักนิดได้ไหมคะ เขียวเนี่ย คนด้วยความที่อยากรอซื้อนะคะ เขียวแรกซื้อเลยไหมนะคะ หรือว่าเราจะตัดสินใจยังไงดีคะ ไม่ให้พลาดกับ false signal ที่จะเข้าซื้อค่ะคุณลุง
มันต้องดูว่ามันเขียวยังไง ถ้ามันลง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 มาถึงเป้า แล้วก็ขึ้นไปเขียวเลยอย่างเงี้ยเป็นเป็น V shape correction อย่างเงี้ย มันไม่ค่อยน่าเชื่อถือ แต่ถ้าเป็นเป็น
ค่ะ
W shape จะค่อยเข้า อันนี้พวกเราคุ้นเคยกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นั้นเขียวที่เป็น W shape ดีกว่า นะฮะ เขียวที่เป็น V shape เนี่ยเสียวไส้ มันอาจจะขึ้นไม่มากแล้วก็ลง correct มารุนแรงเลย นะครับอันนี้รอสักเดือนมกราคุยอีกทีแล้วกัน
ค่ะ
แล้วตอนนั้นมันจะเห็นชัดเจนนะฮะว่าเป็นตัว
ได้
V หรือเป็นตัว W นะครับ
ค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะ ขออนุญาตชวนคุณลุงดู
เดี๋ยวคุณจะเห็นไหมฮะว่าโอเคเห็นว่ามันมันการพิจารณามันง่ายอ่ะก็จะดูตัว
ค่ะ
V หรือตัว W แต่ที่ยากคืออะไรคือพวกเรารอไม่เป็น นะครับ การเทรดไม่ยากหรอกครับ
ค่ะ
การรอเนี่ยยาก รอไม่เป็นเนี่ยพอลงมากว้านชื่อซ้อนซื้อซ้อนซื้อ นี่แหละคือคือปัญหา และเตือนพวกเรานะครับ รอให้เป็นนะฮะรอสัญญาณให้ถูกต้องแล้วค่อยเข้า โอเคครับขอโทษครับเชิญเลย